วันนี้มาทำผัดกุยช่ายขาวหมูกรอบกันค่ะ บอกเลยว่าอร่อยแถมยังมีประโยชน์มากอีกด้วย เพราะว่าในกุยช่ายขาวเนี่ยมีสารที่ช่วยป้องกันมะเร็งได้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราจะนำกระเทียมกับพริกลงไปผัดจนมีกลิ่นหอม จากนั้นใส่หมูกรอบลงไปเจียวให้น้ำมันของหมูกรอบออกมา เจียวไปสักพักน้ำมันของหมูกรอบจะออกมา แล้วก็จะทำให้ตัวหมูกรอบนั้นมีความกรอบมากขึ้นด้วยค่ะ เมื่อหมูกรอบได้ที่แล้วให้นำกุยช่ายขาวลงไปผัด ให้ผัดจนกว่ากุยช่ายขาวจะมีความสลดสักนิดนึงนะคะ จากนั้นไปปรุงรสด้วยน้ำมันหอย น้ำตาลทราย แล้วผัดให้เข้ากัน ในขั้นตอนนี้เราจะเร่งไฟให้แรงและใช้เวลาผัดไม่นานนะคะ เพื่อที่กุยช่ายจะได้ไม่เหนียว และไม่ต้องเติมน้ำเข้าไปนะคะ เพราะผัดไปสักพักหนึ่งตัวกุยช่ายจะคายน้ำออกมาเองค่ะ รสชาติจะได้เข้มข้น ทานกับข้าวแล้วจะได้กลมกล่อมค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผัดกุยช่ายขาวหมูกรอบของเรา สูตรนี้ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อร่อย แถมยังมีประโยชน์ขนาดนี้ คงต้องขอตัวไปตักข้าวสวยร้อนๆมาทานด้วยแล้วค่ะ ครั้งหน้ากินเพลินจะมาแจกสูตรอะไรอีก อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ